วันนี้เราจะมาโชว์ลีลานะครับ ในการทำหางหมูกรอบ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด เราจะขายอยู่ที่ขีดละ 40 บาทนะครับ หน้ากากมันด้วย หางหมูกรอบ ตอนนี้เราก็ทำการตั้งกระทะแล้วนะครับ ก็ เราจะทอดสองรอบนะท่านผู้ชม เลย ครับ อันนี้รอบแรกนะครับ เราก็จะทำการทอด แล้วเดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนนะครับ การทอดแล้วเราไปพักไว้ก่อน โอเคครับ ทำการทอดเสร็จ มาแล้วนะครับ เราก็ทำการทอดรอบสองฮะ ในการทอดรอบสองของเรา ก็คือ เอากินได้เลย มีลูกค้าออเดอร์แล้วนะครับ 2 ขีด ขายอยู่ขีดละ 40 บาทนะครับ ลงมาป๊อกไป รอสักครู่นะครับ ทำการหั่นมีคนสั่งซื้อแล้วนะ ลูกค้าสั่งซื้อแล้ว เนี่ยนะครับ ดูความกรอบ ความกรอบ ดู มา โอ้โห การชิม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานนะ
เราแชมพู
โอ้โห